ขณะนี้เราได้มาถึงบริเวณที่เป็นน้ำตกเคงอนแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า น้ำแข็งหิมะเนี่ยกำลังละลายจะหมดแล้วนะคะ ละลายไปเรื่อยๆ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ใบไม้ที่ร่วงหล่นจนหมด แทบจะทุกใบแล้วนะคะ มีแต่ความ กิ่งก้านอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เปรียบเสมือนคนที่กำลังเดินไป โดยไร้จุดหมาย <laughs> ที่อยู่ด้านหน้า ของดิฉันนะคะ ก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ พอดีว่า พอดีว่าเดินมาก็เจอนาง ระหว่างการเดินทางนะคะ ก็เลย แต่น้ำคือใสมากนะคะ น้ำแบบ ใสเป็นตาตะกแตนนะคะ ใสเจ้าเลยนะคะ แล้วก็ น้ำตก <laughs> น้ำตกก็ใส <laughs> ทะเลสาบนี้ได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่มีความสวยงามมากนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ มรดกโลก Nikko นะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณที่เป็น National Park นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่เป็น ข้างหน้าของ ทะเลสาบเคเคงอนแล้วนะคะ จะเขียนว่าเคงอนนะคะ ฉันก็อ่านไม่ก็อาจจะอ่านไม่ถูกนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ออกเสียงได้ถูกต้อง ตามอักขระภาษานะคะ นี่คือ Nikko นะคะ Nikko จี เจ็ด จี เจ็ด นี่คือ ยังไงเธอ ไปดูน้ำตก โอ้ยไปดูน้ำตก ทะเลสาบตัวนี้ก็คือรอบๆก็จะเป็น แบบ สภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเดินมา ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สภาพของ ทะเลสาบ แต่คือมันจะสวย ถ้ามีหิมะหรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีคือจะสวยมาก ตรงนี้ก็คือ ทางเข้านะคะโอ้ตายแล้ว ทางเข้า Heritage อันนี้ดิฉันร่วงนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเดินมา ตรงนี้ สำหรับ ข้างบนนะคะ ที่เป็นภูเขาข้างบนเนี่ย ที่มีความสูงมากๆเนี่ย คือ ข้างบนจะมีหิมะอยู่บางส่วนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะรอบๆทะเลสาบ ฤดูนี้น่าจะคนไม่มาเที่ยวเยอะเท่ากับฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีคนน่าจะเยอะมาก นี่ค่ะ Lake Front Park ทะเลสาบตรงนี้ มา ไปต่อค่ะ ตรงที่ ข้างๆเนี่ยก็จะมีคนเที่ยวอยู่บ้างนะคะ นักท่องเที่ยวก็มีแต่คนบ้านเขาเองก็มาเยอะนะ คนประเทศเขาเองก็มาเที่ยวเยอะค่ะ คือประเทศญี่ปุ่นนี่คือดีมากเรื่องของห้องน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ไว้ใจได้นะคะว่าสะอาด คืออย่างไม่ขี้เหร่นะคะ คือคนที่ เข้าห้องน้ำยากเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบญี่ปุ่นนี่คือไว้ใจได้ขนาดเป็นห้องน้ำสาธารณะอะไรเงี้ยก็สะอาดนะคะ แม้แต่ห้องน้ำสาธารณะเขาก็สะอาด คือถ้าเดินรอบรอบ บึงนี่น่าจะ ใช้เวลานาน เดี๋ยวดิฉันจะไปที่ร้านอาหารต่อนะคะ ไว้แค่นี้ก่อน